สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ กรณีเกิดอุบัติเหตุสยองเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เอช ของกองทัพฟิลิปปินส์ได้ถลายตกรันเวย์แล้วก็กระแทกเนี่ยครับตัวเครื่องก็เกิดระเบิดไฟลุกท่วมชิ้นส่วนนั้นกระจัดกระจายเหตุเกิดเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็พลเรือนเนี่ยนะฮะเบื้องต้น ในเช้าวันที่ห้ากรกฎาคมนั้นพบแล้วอย่างน้อยยี่สิบเก้ารายนะครับยังสูญหายอีกสิบหกรายและได้รับบาดเจ็บถูกช่วยเหลือออกมาแล้วได้ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดคนด้วยกันทั้งหมดเป็นกำลังพลที่จะไปสับเปลี่ยนปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศขณะที่นักบินนั้นนำเครื่องลงรันเวย์เกิดความผิดพลาดบางอย่างจนต้องเร่งเครื่องขึ้นแต่ว่าไม่ทันการนะครับ เครื่องบินลำเลียง สี่ร้อยสามสิบ เอช ของกองทัพอากาศฟิลิปปินส์ประสบอุบัติเหตุถลายตกรันเวย์แล้วก็เกิดการระเบิดครั้งนี้เนี่ยนะครับ ถูกสื่อต่างประเทศนั้นเปิดเผยเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าเกิดเหตุสลดที่เกาะซูลูทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์เมื่อช่วงเที่ยงวันนะครับเครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศฟิลิปปินส์รุ่น สี่ร้อยสามสิบ เอช บรรทุกเจ้าหน้าที่แล้วก็พลเรือนรวมในเครื่องทั้งหมด เก้าสิบสอง คน ประสบอุบัติเหตุระหว่างทำการลงจอดที่สนามบินในเมืองโจโลส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ทางด้านพลเอกเดลฟินโลเรนซาน่ารัฐมนตรีกลาโหมฟิลิปปินส์นั้นเปิดเผยนะครับว่าเครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศฟิลิปปินส์รุ่น สี่ร้อยสามสิบ เอช หมายเลขเครื่อง ห้าหนึ่งสองห้า อยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจขนกำลังพลจากเมืองคากายันเดโอโรในจังหวัดมินดาเนาไปสู่เมืองโจโลบนเกาะซูลูที่อยู่ทางตอนใต้ปรากฏว่าระหว่างการลงจอดที่รันเวย์ของสนามบินเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นได้เกิดความผิดพลาดทำให้นักบินพยายามเร่งเครื่องเพื่อทะยานขึ้นจากรันเวย์แต่ไม่ทันการเครื่องถลายหลุดรันเวย์ไปเสียก่อนตัวเครื่องได้รับแรงกระแทกจนเกิดความเสียหายหนักชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกิดการระเบิดมีเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง ทางการกำลังดำเนินการกู้ภัยอย่างเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือเหยื่อให้ได้มากที่สุดนะครับขณะที่สำนักข่าว เอ บี ซี เอส News ของฟิลิปปินส์รายงานนะครับอ้างการเปิดเผยของทางด้านพลโทคอเลโตวิลลวนผู้บัญชาการกองทัพในเขตมินดาเนาตะวันตกว่าจากการเข้ากู้ภัยในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบเก้า ศพด้วยกันและอาจเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ สี่สิบเจ็ด คนในจำนวนนี้เป็นบุคลากรของกองทัพ สี่สิบสาม คนและพลเรือน สี่ คนส่วนที่เหลือ สิบหก คนยังถือว่าสูญหายโดยผู้รอดชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดถูกส่งเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลของกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ในเมืองที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณดังกล่าวนะครับ สื่อท้องถิ่นของฟิลิปปินส์ระบุนะครับว่ากองทัพฟิลิปปินส์อยู่ระหว่างยกระดับการปราบปราม กลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศและเจ้าหน้าที่ที่โดยสารมากับเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เอช ลำที่ประสบอุบัติเหตุเป็นชุดที่ไปสับเปลี่ยนกำลังพลก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเพิ่งเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนของกองทัพอากาศฟิลิปปินส์รุ่น Black Hawk เอส ไอ เจ็ดสิบ ไอ ฝูงบินยุทธวิธีที่ สองศูนย์ห้า ประสบอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดทาลักทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ส่งผลให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตยกลำหกนายสำหรับเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เอช ลำที่ตกครั้งนี้เป็นหนึ่งในสองลำที่เพิ่งส่งมอบให้กับกองทัพอากาศฟิลิปปินส์เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก่อนหน้านี้บอกว่ามีผู้เสียชีวิตนั้น สิบเจ็ด รายแต่ว่าเช้าวันที่ ห้า กรกฎาคมนั้นผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบ ผู้เสียชีวิตนั้นได้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเก้า รายแล้วนะครับ